นิทานไทย
แฮมเลต กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วที่เนินผาชันเหนือทะเลสีเขียวสวยงาม มีราชวังอยู่ ที่นั่นเป็นมหาลัยสำหรับทายาทหนุ่มสาวจากดินแดนห่างไกลมาเรียนรู้ทักษะการปกครองของราชาราชินีเจ้าชายโรเซนกับเจ้าชายกิลเดนเป็นคู่ที่ซุกซนแต่ใจดีกิลเดนจะไปไหนมาไหนกับเหยี่ยวลูเมียนของเขาเสมอ เจ้าชายแฮมเลตเป็นชายหนุ่มใจดีที่ไม่นานจะถึงเวลาปกครอง แต่เขา ก็ยังไม่กล้าพอที่จะปกครองอยู่ดี
เมื่อข้าไปจากที่นี่ข้าจะเป็นราชาฝึกหัดมันไม่ใช่ฉายาจริงๆนะฮะฟังนะข้าได้เอหมดเลยนะเทอมนี้ไม่ใช่แค่นั้นข้าไม่เสียคะแนนในวิชาป้องกันตัวเลย เฮีย ขอร้องละข้ามีสมองมีกล้ามมีเสน่ห์แบบเจ้าชายพ่อเจ้าควรจะทำให้ลูเมียนเป็นราชินีมากกว่าอาณาจักรเหมาะกับลูเมียนมากกว่าเข้าใจนะมุกของพ่อเจ้านะห่วยมาก <laughs> รอเห็นเจ้าสองคนกลายเป็นราชาไม่ไหวแล้ว เจ้าจะได้เป็นนะแฮมเลตเจ้าจะเป็นราชาที่ดีและเจ้ามีราชินีแล้วด้วย อะอะไรราชินีอะไร เอาทำเป็นเขิน ก็โอฟิเลียไงโอฟิเลียที่รัก <laughs> หยุดนะไว้เจอกันนะแฮมมี่ เฮ้ยอีกไม่กี่เดือนข้าจะไปที่บ้าน แล้วไงล่ะ ฮะ
ตรงนั้นมีจดหมายจากคนรักอฟิเลีย ที่รัก ข้าจะบอกเจ้าว่าพ่อของเจ้าป่วยมากได้โปรดละ รีบกลับมา
โอ้โหท่านพ่อ
แฮมเล็ตเก็บของแล้วกลับไปที่บ้านหลังจากบอกลาเพื่อนๆเมื่อไปถึงเขาก็เจอโอฟิเลียกับเพื่อนรักเขาอย่างโฮราติโอ โอ้แฮมเล็ต ข้าเสียใจด้วย
พ่อ พ่อเจ้าน่ะ ไม่ไม่นะท่านพ่อ
โชคไม่ดีที่แฮมเล็ตไปไม่ทันเวลา
แฮมเล็ตหลานลุงลุงคลอเดียสเสียใจเรื่องพ่อเจ้าด้วยเขาเหมือนพี่ชายข้าเลย เขาเป็นพี่ชายลุงนะก็ก็นั่นแหละฟังนะข้ารู้ว่ามันยากสำหรับเจ้างั้น ข้าคิดว่าข้าได้เป็นราชานะอะไรนะ แค่ชั่วคราวนะจนกว่าเจ้าจะพร้อมที่จะรับช่วงต่อ
แฮมเล็ตไม่เคยชอบลุงของเขาแต่เขาเห็นด้วยให้คลอเดียครองบัลลังก์ไปก่อน หลายวันผ่านไปคลอเดียพยายามจะปลดแฮมเล็ต
แฮมเล็ตเจ้าคงจะรู้สึกแย่นะ ทำไมไม่กลับไปที่มหาลัยล่ะข้ารู้สึกสบายใจกับที่นี่มากกว่ากับประชาชนของข้า
ใช่นะ แต่พวกเขาไม่ใช่ประชาชนของเจ้า เจ้าไม่ใช่ราชา
นี่คือที่ปรึกษาราชาคนคู่ใจของคลอเดีย เขาเป็นพ่อของโอฟิเลีย
เราคือคนของเขา และแฮมเล็ตบอกว่าเขาจะอยู่ต่อ บอกลูกสาวเจ้าว่าอย่ามายุ่งกับหลานของข้านะเพื่อตัวของเธอเอง
และเพื่อเรา เราทำตามแผนกันก่อนเถอะ
แน่นอนข้าจะปลดอำนาจไอ้หนูนั่นให้หมดและขึ้นเป็นราชาซะเอง
ในวันหนึ่ง มีความสดใสเข้ามาในอาณาจักรของแฮมเลต นั่นคือโรเซนและกิลเดน ลูเมียน
อาณาจักรสวยมากเลยสวยเหรอประชาชนเศร้ากันหมดม้าก็เศร้าเฮ้อน้ำเองก็หมองไปหาแฮมเลตกันเถอะแฮมเลตเรามาแล้วนี่อะไรกันเนี่ย กิลดิน โรเซน
แฮมเลตดีใจมากที่ได้เจอเพื่อน
พวกเจ้ามาทำอะไรที่นี่เราไม่ได้ยินข่าวจากนายเลยเราส่งจดหมายมาแต่เจ้าไม่ตอบกลับเลยขอโทษทีนะแต่ว่าข้าเศร้าอยู่นะเราก็เลยต้องมาไง มาให้กำลังใจเจ้าเราเป็นผู้เก่งด้านนี้นะเราไปตกปลาว่ายน้ำกันกับจระเข้ด้วยนะ อาจจะไม่เอาละเออข้าไม่ ไอเดียดีนี่เออท่านลุงใช่แล้วล่ะเจ้าไปว่ายน้ำสิแล้วก็พาฮอเนโต้ไปด้วยฮอเนโต้อะไร เรียกชื่อเขาก็ผิดเออใช่ใช่เขานั่นแหละเจ้ากับเพื่อนรักน่ะไปสนุกกันเลยนะแต่ว่าแฮมเล็ตพ่อเจ้าไม่อยากจะให้เจ้าเศร้าหรอก ทำเพื่อเขานะอย่าเป็นห่วงอาณาจักรข้าจะจัดการเอง
ในวันถัดไปทุกคนเก็บของแล้วพร้อม
นั่นไว้ทำอะไรนะเผื่อเราเจอจระเข้ไงเจ้าเอามันจับจระเข้ไม่ได้หรอก ขอโทษทีนะเจ้าไปไม่ได้
โอฟิเลียโดนสั่งห้ามไม่ให้ไป ไม่เป็นไร สัญญามาว่าเจ้าจะไปสนุกนะ
ข้าสัญญา
หลังจากนั้นพวกเขาก็ล่องเรือ ทริปนั้นเพื่อนของแฮมเล็ตพยายามทำให้เขามีความสุข
ฮ่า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 โอ้ไม่นะไม่ไม่ไม่ฮ่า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 
พวกเขาไปเที่ยวหลายที่
อืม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  อี
มีการผจญภัยสนุกสนุกมากมาย
ฮ่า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  วู้ฮู้โอ้โอ้ฮ่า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 
แต่ถึงอย่างนั้นในคืนหนึ่งก็เกิดเรื่องขึ้น
ถ้าท่านพ่อยังอยู่นะ แฮมเลตหืมแฮมเลต นั่นใครน่ะสวัสดีลูกพ่อ ท่านพ่อได้ยังไงฟังดีๆนะลูกข้าเจ้าต้องอยู่ห่างจากคลอเดียสเอาไว้ อะไรนะ จากท่านลุงเหรอทำไมล่ะข้าเชื่อใจน้องชายตัวเองแต่ไม่ใช่เพราะเขาข้าคงไม่ตาย ท่านพูดอะไรนะระวังคลอเดียสเอาไว้เจ้าเชื่อใจตัวเองซะเหมือนที่ข้าเชื่อใจในตัวเจ้า ท่านพ่อ ท่านพ่อท่านพ่อ แฮมเล็ต เจ้าร้องทำไม ฝันร้ายเหรอ มันไม่ใช่แค่ความฝัน
เมื่อเขาเล่าให้ฟังทุกคนซีเรียสขึ้นมาและเห็นด้วยว่าต้องหาความจริง ตอนกลับไปคลอเดียเก็บความไม่พอใจแทบไม่ไหว
รีบกลับมาจังเลยนะข้าคิดว่าเจ้าควรพักให้นานกว่านี้นะ ไม่ท่านลุงข้าข้าไม่อยากพัก
แฮมเลตเจอโอฟิเลียและเล่าเรื่องให้ฟังนางฟังอย่างประหม่าแฮมเลต ข้าได้ยินพ่อกับลุง คุยเรื่องแผนสำหรับอาณาจักร พวกเขาจะไปคุยกับราชาทาเรียสแฮมเลตตกใจมาก ราชาทาเรียสเป็นคนชั่วร้าย
เราจะต้องดูว่าคลอเดียสวางแผนอะไรอยู่แต่ว่ายังไง ให้ผู้เชี่ยวชาญตัดสินใจเอง
ในวันถัดมา หนุ่มๆไปหลบซ่อน เจอพ่อแล้ว ข้าต้องบอกท่านบางอย่าง
ราชาต้อง
ไม่นานหรอกค่ะ มันสำคัญมากๆ
ก็ได้ Yes
แฮมเลตวิ่งกลับเข้าไปข้างในโฮราติโอรอเขาอยู่
โรเซนกับกิลเดนเบนความสนใจลุงหรือยัง ก็ ท่านราชาวันนี้เป็นยังไงบ้าง อากาศเป็นยังไงบ้าง ท่านดูเหงานะ มากับเราหน่อยเถอะ เออเดี๋ยวก่อน เรามีความลับจะบอก ความลับเหรอ เรื่องแฮมเล็ตนะ โอ้ พวกเขาจะเบนความสนใจให้
ทั้งสองเข้าไปในห้องวางแผนที่ปกติแล้วคลอเดียจะอยู่กับที่ปรึกษา
หาทุกอย่างที่มีหลักฐานมา
พวกเขาหาหาและหาจนกระทั่ง
แฮมเล็ตนี่คือจดหมายระหว่างราชาทาเรียสกับคลอเดียส แต่มันมีแค่วันที่เขียนอยู่นะ มันหมายความว่ายังไง
แต่อยู่ดีๆพวกเขาก็ได้ยินเสียง
ไม่ชอบใช้เวลากับพวกเราเหรอท่าน เฮ้ยอย่ามาทำให้ข้าเสียเวลาด้วยเรื่องเล่ามหาลัยไร้สาระ
ทั้งสองรีบออกไปอย่างทันเวลา
ผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญ
โฮราติโอเอาจดหมายแปลกๆให้พวกเขาดูทุกคนรู้จักวังนั้นดีทุกคนรู้ว่ามีสะพานเล็กๆในป่าลึกที่อยู่ใต้กระแสน้ำเชี่ยว แปลกมากเลยไม่มีใครไปที่นั่นมันอันตรายเกินไป และในวันนั้นทำไมกันนะมันห่างกันไม่ถึงสัปดาห์เลย
วันที่กับสถานที่ ไม่บอกอะไรเท่าไหร่ อืม
ในคืนนั้นในขณะที่คลอเดียกินอาหารค่ำแฮมเล็ตก็แอบเข้าห้องของลุงไปคนเดียวไปค้นหาของ
อ่าฮะเจอจดหมายอีกแล้ว
เขาอ่านแล้วกลัวมาก
ท่านลุงอยากจะหักหลังข้ากับอาณาจักร แล้วก็เข้ากับราชาทาเรียสเหรอ แน่นอน ท่านลุง
แฮมเลตไม่ทันได้ยินเสียงคลอเดียส
ทำได้ยังไง พ่อข้าสร้างอาณาจักรนี่มาจากความรักและความพยายาม ข้าขอบคุณที่เขาสร้างมันมานะ เพราะว่าข้าจะปกครองมัน พาตัวเข้าไป ในอีกไม่กี่วันข้ามีนัดพิเศษมากๆรออยู่
ในวันถัดไปเพื่อนของแฮมเลตมาเจอเขาแต่ว่าโดนเมิน
โชคไม่ดีนะที่หลานของข้าป่วยหนัก อะไรกัน ให้พวกเราเจอเขานะ ไม่ไม่ได้ เขากักตัวอยู่จนกว่าจะหายดี ห้ามเข้าเยี่ยมเด็ดขาด แต่ว่านี่คือคำสั่ง
เมื่อวานเขายังสบายดีอยู่เลย
ข้ารู้สึกไม่ดีเลย ไปตรงนั้นกัน เราอาจจะเจอเบาะแส มันอาจจะช่วยให้เราช่วยแฮมเล็ตได้จากเงื้อมือของคลอเดียส
เริ่มกันเลย
อืม
สองวันหลังจากนั้นทุกคนเดินทางไปที่ป่าวางแผนระหว่างทาง
โรเซนช่วยดูแลลูเมียนให้ข้าได้ไหม แน่นอน อยู่กับโรเซนเอาไว้นะ โอเค
เขาแอบออกไปพวกเขาไปถึงสะพานเมื่อเห็นว่าเขาหายไปแล้ว
ทิ้งเราในตอนสำคัญแบบนี้ได้ยังไง ข้ามั่นใจว่าเกิดอะไรขึ้นแน่ๆกิลเดนไม่ใช่คนขี้ขลาด
เพราะว่าหาไม่เจอ พวกเขาเลยเลิกทะเลาะกันแล้วตัดสินใจรอ หลังจากไม่กี่ชั่วโมงพวกเขาได้ยินเสียงรถม้า ราชาทาเรียสกับคลอเดียสไปเจอกันที่นั่นแฮมเลตถูกลักพาตัวไปพวกเขาก้าวออกมาเห็นแฮมเลตโดนจับ เพื่อนเขาก็เข้าโจมตี
เอาฮ่าย่าฮ่า
มอบตัวซะไม่อย่างนั้น
โอฟิเลียไม่นะ ทำไมล่ะฮะเจ้าจะทำไม อะไรกันว้า มันจบแล้วคลอเดียสแผนของเจ้านะ
ทุกคนโดนราชาทาเรียสล้อมกำลัง คลอเรียสหัวเราะสะใจ กล้าได้ยังไงมาทรยศประเทศ
เจ้าคิดจะทำอะไร ฮ่าฮ่าฮ่ามันคือเรื่องจริงข้าจัดการราชาคนก่อน และตอนนี้ราชาทาเรียสจะช่วยข้า ใจดีจังเลยนะ ขอบคุณนะ ข้าจะกำจัดแฮมเล็ตแล้วก็ขึ้นเป็นราชาซะ งั้นสินะกิลเดน โอ้ อะไรกันคลอเดียส นี่อะไรกัน นี่คือผลของการเป็นกบฏ
กิลเดนเอากองกำลังมาจากอาณาจักรของแฮมเล็ตและอาณาจักรของเขาเองด้วยศัตรูมีจำนวนคนน้อยกว่า
ท่านท่านท่านผู้บัญชาการฮ่ามันเป็นการเข้าใจผิดนะ พอเลยคลอเดียส เจ้าจะถูกขังคุกตลอดชีวิตเพราะเป็นกบฏ
คลอเดียสกับทาเรียสยอมมอบตัวแล้วโดนพาตัวไป
เราทำได้ กิลเดนทิ้งพวกเราได้ยังไง ข้าขอโทษที ข้าส่งสารไปให้ท่านพ่อ ขอความช่วยเหลือ เขาก็เลยส่งทหารมาให้ ข้าทิ้งลูเมียนไว้กับเจ้า มันจะได้นำทางมาหาเจ้าเด็กดี
ดีนะที่เจ้าไม่เป็นไร เออ
เอออู้เฮ้ย ถ้าไม่มีพวกเจ้า ข้าคงไม่รอด ข้าดีใจมากที่ทุกอย่างราบรื่น อย่าพึ่ง
คลอเดียส ทาเรียสกับที่ปรึกษา ใช้เวลานานในการชดใช้การกระทำความผิด แฮมเลตเข้ารับตำแหน่งราชาของตัวเองและมีโอฟิเลียเป็นราชินี
ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วนะ
แน่นอนเลย